คลิปนี้พี่น้ำเพชรก็จะพามาทำสูตรพริกดองสำหรับกินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับขาหมูนะคะ ทำยังไงให้พริกดองของเราหอมแล้วก็อร่อยแล้วก็เก็บได้นานๆยิ่งนานยิ่งหอมยิ่งอร่อยนะคะ สูตรนี้พี่น้ำเพชรจะพามาทำค่ะ ไม่ยากค่ะทำง่ายแต่ทำให้อร่อยนะทำยากไปดูวิธีทำกับพี่น้ำเพชรเลยค่ะ เดี๋ยวพี่น้ำเพชรจะเอาวิธีการทำที่พี่น้ำเพชรขายที่ร้านนะคะ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้เลยนะคะ ดูตามคลิปนี้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วไม่ต้องแช่เย็นนะคะ แนะนำให้ใช้โหลแก้วนะคะ เป็นขวดโหลแก้ว เสร็จแล้วตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องได้เลยนะคะ แบบนี้เลย ยิ่งนานยิ่งหอมค่ะ พี่น้ำเพชรใช้พริกบ้านนะคะ อ่าพริกบ้านสามร้อยกรัมนะคะ กระเทียมไทยนะคะห้าสิบกรัมค่ะ นำไปคั่วนะคะพริกบ้านเราจะไม่เอา ตรงก้านคั่วเขาออกนะคะ เราจะใส่ไปเลย ล้างทำความสะอาดแล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วนำไปคั่วค่ะ เนี่ยค่ะคั่วไฟกลางๆนะคะคั่วไปเรื่อยๆจนเขามีกลิ่นหอมแล้วก็มีความไหม้นิดๆนะคะ ความไหม้ความสุกนะคะเขาจะสุกจะออกไหม้แล้วก็หอมนะคะเนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะนำ พริกกระเทียมที่เราคั่วได้เรียบร้อยนะคะนำไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็ ปั่นค่ะปั่นให้ละเอียดเอาความละเอียดเอาตามชอบของเพื่อนๆเลยนะคะจะละเอียดมากละเอียดน้อยได้เลยสูตรนี้ใช้น้ำส้มสายชูอสลอยู่หนึ่งขวดนะคะแล้วก็ปั่นลงไปค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะกินเขาจะหอมมากๆหอมพริกดองนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะเติมเกลือลงไปนะคะครึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะคนให้ละลายเลยค่ะแล้วก็ปิดฝาเก็บ ไว้อุณหภูมิห้องนะคะไม่ต้องใส่ตู้เย็นเลยไม่มีเสียนะคะเก็บได้นานค่ะ